สวัสดีค่ะวันนี้แม่อยากจะมาชวนสาวๆนะคะมาสร้างกล้ามเนื้อกันนะคะไม่ต้องกลัวค่ะผู้หญิงนะคะกล้ามเนื้อนั่นคือแหล่งเตาเผาของเราค่ะกล้ามเนื้อมันชอบไขมันค่ะสาวๆที่ชอบกินเพิ่มไขมันนะคะให้มาออกกำลังกายโดยการเล่นดัมเบลบาร์เบลหรือการยกน้ำหนักนะคะมันจะสร้างกล้ามเนื้อเบาๆให้ไปกินไขมันของเราค่ะดูค่ะนี่นะคะเล่นปุ๊บอันนี้คือน้อยแล้วนะบางคนเล่นใหญ่กว่านี้นะคะกินอะไรก็ได้จริงปะ ฝากให้คิดไปละค่ะ
นี่คือหนึ่งกิจกรรมที่แม่ทำทุกเช้าเลยค่ะ ยกดัมเบลออกกำลังกาย burn ไขมันนะคะ สร้างกล้ามเนื้อทุกวันเลยค่ะ ช่วงเช้าถึงเกือบเที่ยงนะคะ ตื่นตอนไหนก็ทำตอนนั้นค่ะ ตอนนี้เข้าสู่เลข4แล้วแม่ก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเองให้
แม่พูดว่าอะไรอะแกไม่เกลียดตลอดเลยอะ
มากๆ ดูแลสุขภาพตลอดเลยอะ พูดใหม่หมายความว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะกล้ามเนื้อร่างกายระบบเผาผลาญเราจะแย่ลงค่ะ
แล้วก็หันมาออกกำลังกายนะคะ
ฉะนั้นเราก็ต้องสรรหาของกินดีๆนะขยับแข้งขยับขาเบาๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่กำลังเลย การออกกำลังกายมันจะทำให้เลือดสูบฉีดนะคะ ให้เราดูเด็กขึ้นไง
สู้นะคะเพื่อกล้ามที่สวยค่ะ
แม่ก็มาขอโชว์สัดส่วนสักหน่อยนะ
อันนี้นะคะกล้ามเนื้อคือแหล่งพลังงานที่กำลังจะกินไขมันแล้วค่ะ
แต่ดูแล้วฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจแม่ด้วยนะคะ
แล้วแม่จะกินใครเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ